เอาละครับคุณผู้ชมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม Dead Stand นะครับซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบยิงกันนะครับตัวเกมนี้เนี่ยมันก็ตามชื่อเลยครับยืนแล้วก็โดนยิงตายครับ เป็นเกมแนวชีวิตรอดยังไงก็คือเราเนี่ยจะไปตะลุยในซากปรักปักพังครับแต่ว่าตัวเกมนี้เนี่ยเราสามารถเลือกนะครับในส่วนของตัวฮีโร่ได้ด้วยนะเป็นการปรับแต่งตัวละครแบบนี้ แล้วก็ยังมีพวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เราสามารถใช้ได้นะครับก็จะมีเงินมาให้อยู่แล้วก็ setting นะครับอันนี้ไม่มีอะไรบ้าง แล้วก็ในส่วนของด่านนะครับ map อันนี้เราสามารถที่จะ ทำการ เล่นนะครับเป็นเกมออนไลน์ น่าจะหานานเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เอเชียมีอยู่เซิร์ฟเดียวน่าจะนานนะอ่ะเข้าไปรอนะครับดูดิว่าจะมีคนเล่นด้วยหรือเปล่า เอาละครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในส่วนของตัวเกมกันแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเคมีภารกิจด้วย คือมันก็อาจจะออกแนวแบบพวก The Walking Dead อะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่ามันเป็นเกมแบบเล่นกับคนอื่นได้ด้วยอ่ะออนไลน์แบบนี้ครับมันก็จะเชื่อมกับคนอื่นที่เข้ามาอย่างเงี้ย skip ปืนเหรอ มาลุ้นเราจะได้ปืนอะไร และแล้วเราก็ได้เป็นปืน ปืนกลหนักนะโอเคก็โอเคอยู่นะมา let's go มีคนเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทแต่คิดว่าน่าจะเป็นคนมั้งเพราะว่ามันก็ค่อนข้างแรนดอมนานพอสมควรครับ แล้วก็มีส่วนในซอมบี้ด้วยนะเฮ้ยโอ้โห แม่ไม่มีใครช่วยเราเลยเหรอฮะ โอเคเราต้องไปเป็นกลุ่มครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะก็คือเราจะไปเป็นกลุ่ม มันยังแรนดอมปืนไม่ได้ไม่เป็นไร อ๋อต้องออกจากอาณาเขตนี้ก่อนนะ โอ้โห เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยว อ้าว ใจเย็นดิเพื่อนโอ้โห เดี๋ยว test ก่อน เอาใหม่แม่ยังไม่ให้เราเดินเลยก็จะเอาซะแล้ว แค่เล็งอย่างนี้นะครับแล้วก็มันก็จะยิงของมันแบบออโต้เองครับอย่างนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหปืนเรานี่มันไม่แรงเลยเนี่ย เฮ้ย ขอปืนที่มันดีกว่านี้ได้ไหมนายอำเภอปืนของเรานี่มันไม่เจ๋งอะครับ ซื้อเลยไหม ยังเดี๋ยวต้อง ปืนเรามันไม่ มันไม่ได้ใจอะครับมันไม่แรงพออะปืนเราก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนเลยนะเป็นแบบอย่างเงี้ย ผมมีตังค์อะครับซื้อได้ครับรวยฮะ เอาครับรอบนี้บอกเลยครับว่ามาเจนจัดแน่นอน ยิงปับปับปับบอกเลยครับว่ารอบนี้เนี่ยตายหมดแน่ มา ยิงไว้ก่อนครับยิงไว้ก่อนเปิดก่อนได้เปรียบครับเปิดก่อนได้เปรียบ โดนไม่โดนค่อยว่ากันครับเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ย มา เฮ้ย เอ้าทำไมมันไม่โดนอ่ะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหติดเสาไฟฟ้าหนีก่อนหนีก่อนช่วยหน่อย help me please help me please Help me please แต่ไม่มีใครช่วยพีซเลย เอาไว้แรนดอมปืนต่อ ขอปืนเจ๋งๆมา ปืนนี้เจ๋งไหมเนี่ย ก็น่าจะเจ๋งอยู่นะปืนแบบแนวไรเฟิลนะมา ที่ซื้อมาเมื่อกี้ก็เปลืองมากเลยใช่ไหมไม่ได้ใช้เลยมาเดี๋ยวลอง test ก่อนโอเคอยู่ เดี๋ยวเราทำการซุ่มยิงนะ มา เห็นแดงๆแล้วเดี๋ยวเราจะทำการซุ่มยิงนะครับ โอ้โห แตกสองครับเรียกว่าปืนไรเฟิลเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆเลย นะ ตอนนี้คงยังไม่ต้องเปลี่ยนนะคือปืนนี้ก็โอเคแล้วแหละมาต่อนะครับมีเวลาอยู่นะเป็นเวลากำหนดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 อย่าเพิ่งรัวอย่าเพิ่งรัวมันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วอุ้ย เอ้ยเราเปลี่ยนกระสุนสวยแล้ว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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน help me help me เอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยติดแล้วติดแล้วยิงมันดิยิงมันดิยิงมัน ทำไมไม่ยิงมา6 5 4 3 2 1หมดเวลา เราคิวไปได้เท่าไหร่เนี่ยน่าจะน้อยสุดเลยมั้งเนี่ย โอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวเกมถือว่าเป็นเกมอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าเล่นสามารถเล่นกับคนอื่นได้ add friend ตรงนี้นะฮะก็คือให้เราเนี่ยทำการดูชื่อนะครับอันนี้ชื่อของผมเองแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ต้องการปรับเปลี่ยนชื่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ